สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ความรัก ของธาตุน้ำ นะคะ ซึ่งจะเป็นการดูในช่วงของเดือนกันยายนปี 63 นี้ นะคะธาตุน้ำก็จะประกอบไปด้วยราศีกรกฎพิจิกมีน นะคะซึ่ง จัดหมวดหมู่อยู่ในธาตุน้ำนะคะคือ มีปริมาณธาตุน้ำอยู่ในตัวมากที่สุดนั่นเองนะคะคนเราก็จะมีทั้งหมด4ธาตุด้วยกันใช่ไหมคะดินน้ำลมไฟแต่ชาวกรกฎพิจิกมีนจะมีธาตุน้ำเยอะที่สุดจึงถูกจัดหมวดหมู่ให้อยู่ในธาตุน้ำ นะคะ นะเรามาดูความรักกันเลยนะคะในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะคะ ตามหน้าไพ่นี้ขอเล่นก่อนเลยก็คือ คนที่เป็นมือที่3เขานะคะ นะ ธาตุน้ำที่เป็นมือที่3เขาอยู่ นะกินน้ำใต้ศอกคนอื่นเขาอยู่ เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัว นะคะอาจจะต้องเลิกลากันละ นะคะอาจจะถูกจับได้ นะ ว่าคุณคือคนอีกคนหนึ่ง ใน3คนใน2คนเป็น3คน นะคะจะจับได้ นะคะมีเกณฑ์ต้องเลิกกันละ นะคะใครที่กินน้ำใต้ศอกคนอื่นเขาอยู่นะคะ นะนี่นะคะ เตรียมตัวนะคะ นะเดี๋ยวเธอและเขาคนนั้นก็จะรู้ละ ว่าคือคุณเอง นะคะสำหรับคนที่เป็นนะคะ ก็ หนักอยู่นะ หนักอยู่ นะคะก็ ทำใจเลย นะคะตามหน้าไพ่นี้ค่ะทำใจได้ ค่อนข้างหนักอยู่สำหรับคนที่กินน้ำใต้ศอกคนอื่นเขาอยู่ นะคะส่วนคนที่ปกติทั่วไปล่ะ นะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วก็มีเกณฑ์ ทะเลาะเบาะแว้งบ้านแตกสาแหรกขาดเช่นกัน นะคะ แต่ด้วยความที่ว่าพวกคุณเป็นคนที่มีสติมีความรับผิดชอบสูง นะคะก็ไม่ถึงขั้นจะต้องหย่าร้าง มีความรับผิดชอบร่วมกันนะคะ นะ หลายอย่างที่รับผิดชอบร่วมกันเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตาในสังคม ไม่ใช่แค่เรื่องหนี้สิน มีมากกว่านั้น นะคะด้วยความที่คุณเป็นคนที่ คุณธรรมสูงส่งอะนะคะก็จะไม่หย่าร้างแค่ทะเลาะกันเฉยๆนะคะ ก็หนักอยู่หนักอยู่ หนักอกหนักใจอยู่แต่ด้วยมีกงล้อแห่งโชคอยู่ตรงนี้แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปทางที่ดี นะคะแต่มันจบด้วย The Moon เนี่ยสินะอย่าคิดมาก นะคะ ส่วนคนโสดนั้น ให้ระวังเรื่อง การจะกลายเป็นมือที่สาม แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว นะ แต่ด้วยที่คุณเนี่ยเป็นคนดีอยู่แล้วอะค่ะ ก็เบาหน่อย บางท่านอาจจะไม่เจอบางท่านอาจจะโสดสนิทไปเลย นะคะในบางท่านนะคะเพราะว่ามันมีไพ่พระแล้วก็ กงล้อแห่งโชคมาประกบอย่างเนี้ย ก็ยังชั่วหน่อยสำหรับคนโสด แต่คนมีครอบครัวเนี่ย ก็ทะเลาะกันอยู่นะแต่ไม่หนักมากถึงขั้นหย่าร้างไม่มี นะคะ จารีตประเพณีก็มัดเอาไว้ หลายอย่าง นะคะแต่ตามหน้าไพ่เนี้ยมันจะไปตกหนักอยู่ที่คนที่กินน้ำใต้ศอกคนอื่นเขา นะคะจะต้องเลิกรากันแล้ว เนาะ เขาก็เปย์ให้คุณตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะเนี่ย นะ ก็ตามพูดตามนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนาะสำหรับคนเกิดธาตุน้ำนะคะคนโสดไม่เป็นอะไรนะคะแต่ให้ระวังเรื่องการเป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัว เท่านั้นเอง นะคะคนมีครอบครัวก็จะทะเลาะเบาะแว้งกัน เรื่องไม่เป็นเรื่องอะ แต่ด้วยความที่ว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอะ พ่อแม่เอ้ย ปู่ย่าตาทวดอะไรมีคนให้คุณเกรงใจอะค่ะ นะคะมีแบบ จารีตประเพณีผูกมัดคุณเอาไว้ค่อยยังชั่วหน่อย มีตัวนี้เข้ามาด้วยก็เบาเลยค่ะ มีค่ะไม่เรื่องทะเลาะแน่นอนแต่มันจะเบามันไม่หนัก แต่จะไปตกหนักเนี่ยค่ะคนที่กินน้ำใต้ศอกชาวบ้านเขาเนี่ยค่ะ เนี่ย เลิกแน่ นะคะ <laughs> ฟังดูไม่ดีเลยนะคะสำหรับธาตุน้ำคนโสดไม่เป็นไรนะคะคนโสด ปกตินะคะคนที่คบกันอยู่ก็คบหากันต่อไปได้ นะคะ เพราะว่า ด้วยความที่คุณเป็นทั้งคู่เป็นคนดีอะนะคะจิตใจดี รอด นะคะผลบุญมันช่วยอยู่แล้วล่ะค่ะผลบุญไม่มีทางจะทำร้ายใคร นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้วนะคะความรักของธาตุน้ำ นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบ ความสุข นะคะ อิ่มเอมในความรัก มีความสุขกับความรัก นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ